อยู่ในนี้นานหน่อยนะคะ
น้อยมันสาวขาเด็กน้อยเกตา
ฟูจิบิ๊กแลนด์นะคะ เราก็กลับมาบ้านนี้อีกรอบ ว้าว อันนี้คือพาโนรามานะคะ เราถ่ายแบบให้เห็นว่าแบบมันเป็นพาโนรามานะคะ ไป
อย่าไปใกล้บ่อน้ำ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ลื่น เฮ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย ถ่ายรูป ถ่ายรูป น่ารัก มันหิวน้ำ มันว่ามันหิวน้ำเลย เติร์ด เติร์ด มันมีตังค์ไป เขามาถ่ายแต่ไฟไง มันบ่มีหยังเนาะ ก็ต้องมาตอนกลางคืนอย่างเดียวแล้ว มาตอนเว้นบ่ได้อิหยังเลยเด้อเนี่ย หืม
ต้องใช้กล้องจับเวลาถึงจะชัด
บ่ อันนี้ของยายก็โอเคอยู่ สวยนะคะ ส่วนมากเขาก็จะเช่ากิโมโนใส่กันนะคะ
เต้กดดิ ไปรอ
แต่นี่ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายให้ตัวเองค่ะ ถ่ายให้แต่ต่างแต้มนะคะ ถ่ายไหมมา เอาวิ่งวิ่งได้เฉพาะในเนี้ย วิ่งได้มันไม่มีน้ำไม่มีอะไร ไม่เข้าไปในนั้นนะ
เจ็บ
เจ็บอะไร
ต้องทำตัวหนูก็เลยเจ็บ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เป่าให้เพียงเพียง อ่ะ
ยังไม่หาย พ่อแบงค์ หนู เป็นมือ
อย่าไปเหยียบสายไฟสิลูก ระวังระวังอย่าเหยียบสาย
ตั้งให้เจอในชีวิตนะโหโดนได้ปะ
บ่มีหลอดดูดิ มีหลอดแต่มันบ่มี มัน
ถ้าฝนตกนี่มาบ่ได้นั่นน่ะ
มาบ่ได้
เละ ฝนลิ้นอยู่ดิ ไฟช็อต อืมได้
เละบ่ไปดอกไฟช็อตตายเลย
ตังแตมกำลังวิ่งเล่นกันนะคะ วิ่งได้วิ่งได้แต่ห้ามจับไฟ ถ้ามันไม่อยู่นิ่งอ่ะถ้ามันไม่อันเนี้ยมันไม่โดนกัดหรอกถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวเล่นสักนิดหนึ่งก็จะกลับแล้วนะคะ วันนี้ก็ไฟฟูจิบิ๊กแลนด์ ตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่บ้านดูนะคะ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ